เอาละทุกคนครับวันนี้ก็จะสู่เกม Train Sim World สอง นั่นเองนะครับ เป็นเกมที่ขับรถไฟที่สมจริงที่สุดในปัตตภีเลยก็ว่าได้ทุกคน โอเคครับวันนี้ก็มาขับรถไฟความเร็วสูงทุกคนจะเห็นด้านขวามือเรานะครับ เป็นรถไฟหัวสีขาวนี่แหละเราจะมาขับเจ้าคันนี้กันนะครับ คือมันเป็นรถไฟสัญชาติเยอรมันนั่นเอง โอเค โอ้ดูสิทุกคนครับคนเต็มเลยนะ
Awarded some action points.
มันก็คือสอนนั่นแหละตอนนี้นะ
Displayed in the top right corner
ไม่มีอะไรมากนะครับ
and count towards your overall experience.
อ่ะเดี๋ยวสักแป๊บนึงมันก็จะให้เราดูนู่นดูนี่นะครับ นี่มันให้เรามองอะไรไหม
Necessary to be fully observant of the surrounding world.
โอเค เดี๋ยวเรามองไปที่ตรงนี้นะครับ นี่ มองไปที่จุดที่มันบอกนะ คือไม่จำเป็นต้องสอนอย่างนี้ก็ได้ปะใครก็รู้เนาะเออโอเคครับ แล้วก็ไปตามที่มันบอกนะตรงเนี้ย
Of requirements to navigate
มันก็เหมือนกับภาคกันก่อนนั่นแหละ
around now.
โอเคให้มาให้มาตรงเนี้ย เฟิร์สเอก
This is one of many
อ่ะไปไปต่อ
to be discovered, but not all of them will be as easy to find as this one.
โอเค นี่ขึ้นมานะครับโอ้มาพอดีเลยทุกคนโอ้เล่นมีแบบหลายขบวนมากนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันเนี้ยเป็นคันที่แบบเร็วมากๆเลยนะ แล้วก็ด้านในนี่คือหรูหรามากนะครับ มีทั้งห้อง วี ไอ พี ด้วยห้องดีอ่ะแล้วก็ห้องธรรมดา อันนี้คือห้องธรรมดาใช่ไหมเดี๋ยวผมพาทุกคนเข้าไปดูด้านในแล้วกันนะ นี่ถ้าห้องธรรมดาเห็นไหม ถ้าห้อง V นะครับ มันจะเป็นห้องแบบ แบบว่า private มากเลย มันไม่น่าจะเรียก วี ไอ พี หรอก มันน่าจะเรียกอะไรสักอย่างแหละ แต่มันไว้ private จริงๆนะ เอ้ย มีคนเดินลงมาเข้าลงก่อน มันให้เราก็ลงก่อนทุกคน อ่ะ เดี๋ยวพาดูด้านใน อันนี้คือจะเป็นแบบธรรมดานะเห็นไหม นั่งรวมกันนะครับ ด้านในนั้น อ๋อ ตรงนู้นคือคนขับแล้ว เดี๋ยวพาดูตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้จะมีเป็นห้องเลยทุกคนเห็นไหมเนี่ยเป็นห้องนะ สามารถนั่งได้นะครับ แล้วก็ปิดประตูคุยกันแบบ private มากๆเลยนะครับ ดูสิทุกคน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นธรรมดา ตรงนี้คือเป็นห้องที่แบบ ห้องที่เขาแบบว่าดีเลยแหละทุกคนครับ อ่าโอเค ลงก่อน อ่า โอเค เขาให้เราเข้าไปนั่งนะ เฮ้ย รู้สึกว่า ดูดิทุกคน ตรงนี้คือแบบว่าเราจะเห็นนะครับว่า คนที่นั่งอ่ะจะเห็นคนขับเลยนะ เห็นไหมว่าทำอะไรด้วย <laughs> นี่
Pause the
เฮ้ยมีคนเป็นเจ๊มานั่งสองคนนี่หว่าทุกคนครับ
previous and current objectives. Check it out now, then return to the game when ready.
อ่ะ กด อี เอส ซี โอเค นี่ เจ๊ได้ดูคนขับด้วย
May be spent
แล้วก็นั่ง
trains, so
อ่ะ โอเค
a heads-up display has appeared on the right side of the screen.
อันนี้คือสอนด้วยนะครับ กำลังสอนอยู่
The train is doing.
นี่มันกดให้เองนะ
The white
อันนี้คือ display
speed. The red marker indicates the maximum permitted speed.
กด E continue นะครับ
This is the direction display.
อันนี้คือ direction นะครับ display ก็คือมันจะเป็น
Reverse and
เครื่องหมายแบบว่า forward reverse reverse อะไรพวกนี้ ก็คือเดินหน้าถอยหลัง แล้วก็หยุด ตอนนี้คือผมปรับ stop นะครับ
This is the power display. A number will
power display ทุกคนจะเห็นนะว่าไอ้ตรงมันจะเป็นแบบไฟกระพริบอ่ะนะ continue
These are brake indicators.
อันนี้ คือเบรกนะครับ
They show the state of the various brake systems,
อ่า
allowing independent management.
indicators ตรงนี้ คือเบรกเบรกมันจะมีหลายระดับนะ มีแบบเบรกฉุกเฉินอะไรพวกนี้ด้วย continue ต่อ
In the top right, there are the
โอเคอันนี้คือ
speed limits
สัญญาณไฟเขียวไฟแดงก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ได้เหมือนกับรถนะ
of what is approaching.
เนี่ยมันก็จะมีคำอธิบายบอกอยู่นะครับ
Countdown distance.
คือเป็นสีเขียวเนี่ยก็คือไปได้เลยนะ แต่เป็นสีแดงนี่คืออันตรายนะ ด้านหน้าอาจจะยังไม่พร้อมใช้งานอะไรอย่างเงี้ย
Displays can be hidden
หรือว่าอาจจะมีรถไฟแบบอยู่นั้นอยู่
challenging experience.
โอเคครับ ตรงนี้คือจะเป็น
Push the indicator handle all
อ่า เป็น throttle นะครับ
forwards to
เหมือนกับเครื่องบินน่ะ ไอตรงที่แบบเอาไว้เอาไว้แบบเพิ่มความเร็วอะไรเงี้ย อ่ะ มาถึงตรงนี้นะครับ มันจะเป็น forward หรือยังยังไง กด A นะครับ เพื่อเป็นคีย์ลัด อ่ะ เราต้องปรับอันนี้เป็น forward ก่อนนะ นี่ทุกคนจะเห็นนะว่าตรงนั้นไอ้ตรง ยู ไอ เนี่ยเห็นไหม ไม่ใช่ดิ interface อ่ะ มันจะเป็นรูปรูปอ่า เป็นเส้นตรงนะเห็นไหม มันจะเป็นชี้ไปข้างหน้านะครับ โอเค มันจะไปหรือยังเอ่ย
The line from here runs
ยังสอนอยู่ยังสอนอยู่
Holland and Belgium and forms part of the international network of services that operate across Europe.
เออ
This particular train is a third-generation intercity express built by Siemens in Germany for international operations.
เดี๋ยว นะ
It is formed of eight cars and has a top speed of three hundred twenty kilometers per hour.
เดี๋ยว ผมตรงนี้แป๊บนึงทุกคน ปกติมันต้องไปนะ ตัวนี้ปรับเป็น forward คือคีย์ลัดมันก็งงนิดนะ อ่ะเดี๋ยวกันนะ forward หนึ่ง อ่ะโอเคครับไปแล้วโอเคไหนดูด้านหลังนี่มองไม่เห็นใครเลยทุกคน คือมันดูกระทัดรัดมากเลยนะ แล้วคือแบบด้านหน้านี่คือสวยมากนะครับ เป็นทรงแบบ เออจรวดเลยนะ เขาบอกว่าคันนี้วิ่งได้ประมาณสามร้อยเท่าไหร่วะเมื่อกี้สามร้อยกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ แล้วก็ตรง interface ตรงนี้เขานับเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ ตอนนี้ก็สิบสอง สิบสามแล้ว อยู่ที่เกียร์สามนะ เรียกเป็นเกียร์แล้วกัน สามร้อยห้าสิบกว่า มันน่าจะทะลุไปสามร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยแปดสิบนะครับ เป็นหัวจรวดแบบนี้นะแต่ไม่ใช่มันทรงหัวกระสุนไหมไม่ใช่ทรงหัวกระสุนมั้งหรือว่าใช่วะก็คล้ายๆหัวกระสุนอยู่นะหรืออาจจะใช่ก็ได้ไม่ไม่รู้เหมือนกัน ไปแล้วจ้านี่ คือมันสมจริง <laughs> แบบโคตรสมจริงอะทุกคนแล้วก็แบบเขาทำออกมาดูดีมากๆเลยนะครับ โอ้ดูสิทุกคน อยู่เยอรมันนะ เดี๋ยวอยู่เยอรมันนะครับ เปิดองค์เปิดแอร์หน่อยไหม ไฟ head headlight เปิดยังวะ มันไม่มีไฟ headlight นะแต่ว่าตัวนี้นั้นเรียกเป็น headlight หรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วก็ไปตามนี้นะครับ อ่านี่สีเขียวไปได้นะ เอาเฮ้ยเอ้ยตรงนี้มันมันไป มันหยุดไปเองว่ะ forward นะครับ คือปุ่มอ่ะมันมีคีย์ลัดอยู่เว้ยแล้วคืออาจจะงงได้นะครับคีย์ลัดอ่ะ
Train Sim World allows you to
กดเลขสามเพื่อดูคาเมล่า
Other internal and external camera views are available to be explored.
นี่ครับสวยมาก
These can be accessed from the camera menu.
ดูสิทุกคน นี่ครับมันขับแบบสมจริงมากเลยนะ โอ้ยเครื่องบินว่ะ ถ้าเครื่องบินต้องไป Flight Simulator นะ แต่เครื่องบินมันสมจริงกว่าน่าจะสมจริงกว่านี้นะ แต่นี่คือเราน่าจะขับแบบข้ามจังหวัดได้เลยนะทุกคนผมจะแบบ
So let's take a look
ใส่สุดแรงเลยสุดแรงที่คันนี้มีเลยนะ เอา
Welcome to West Germany. Prepare yourself for a high-speed ride on the world's first international railway line,
โอเคครับทุกคนมันแย่งผมพูดแล้ว
linking Köln with Holland and Belgium. Experience the thrill of driving the highly modern I C E three M electric high-speed train up to two hundred fifty kilometers per hour, or take in the sights of the border region while riding the versatile B R four four two Talent two articulated multiple unit. International Express or tranquil commuter service, you set the pace. Along the way, don't forget to place route maps, apply safety signage, place hazard cones, and restock first aid points. Welcome to the Köln-Aachen High-Speed Line.
โอเคเมื่อกี้มันก็โฆษณาไปเอ้าเฮ้ย จะเล่นต่ออ่ะทำไมอ่ะ สำรวจ สตาร์ท ในอ๋อนี่คือแบบเล่นเหมือน ไปสำรวจดีไหม เอ่อ สำรวจในการเดินนะครับ อันนี้จะจำลองเหตุการณ์อะไรเงี้ย ในแบบเหตุการณ์ training คือเราอยากจะแบบเล่นแบบ sandbox ก็มีไหม True อันนี้เดี๋ยวนะ ของเราเป็นอะไรวะ อันนี้คือมันเป็นพวก paint อะไรเงี้ย ดีไซเนอร์ โอ้เดี๋ยวนะมีไซดีไซเนอร์ด้วยวะ อันนี้คือเหมือนเล่นเป็นคำตามแคมเปญอะ High Speed Connection Continue High Speed Connection อันนี้คือเหมือนเป็นเหมือนกับเป็นพวกภารกิจนะ คือเล่นตามเส้นทางที่เขาวางไว้นะว่าเราจะต้อง เอา คันไหนอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะได้ตามที่เราจะเล่นหรือเปล่านะทุกคนคือผมอยากจะขับอีกเจ้าคันนี้มากเลยนะเนี่ยเห็นไหมคันขาวๆเนี่ย คือเกมเนี่ยมันเสียอย่างหนึ่งคือแบบ บ้านแม่ให้เราขับบางทีมันไม่ได้ให้เราเลือกนะว่าเราจะขับอะไรเห็นไหม
Welcome to driver training here at Aachen Depot.
อย่างเช่นเนี่ ยไอไอ ไอคันเนี่ย รู้สึกผมขับมาบ่อย มากนะ
Here you will be taken through the operation of a B R four four two
เนี่ยมันให้ขับแต่คัน เนี่ย
two electric multiple unit.
ไม่เว้ยฉันจะไม่ขับคัน นี้เดี๋ยวเดี๋ยว
During this brief introduction, we will go through the train preparation, critical driving controls and passenger operations.
เดี๋ยวผมออก นิดนึงนะ น่าจะมีแบบ sandbox นะให้เราขับยังไงก็ได้ อันนี้มันไม่ค่อย แบบไม่เหมือนกับ
When you are ready, climb aboard to get started.
Microsoft Flight Simulator เลย อันนี้คือต้องเล่นตามที่มันบอกของนั้นนะแล้วคือคันเนี้ยขับโคตรบ่อยเลย ผมว่าผมไม่เอาแล้วคันเนี้ย เดี๋ยว ออกก่อนนะ เส้นทางจากนี่ไปนี่ก็ไกลกันนะ โอเคเดี๋ยวกลับไปที่เมนูทุกคน คือแบบมันจะจำเจนิดนึงนะมันขับไอ้เจ้านั่นนะ เออเนี่ยเราจะขับคันนี้เว้ย นี่คันนี้ขับบ่อยแล้ว อ่ะ ดีมันโหลดเร็วจะไม่ต้องตัดนะ นี่ครับ ก็มีเป็น ดี แอล ซี นะอันนี้ก็จะเป็นแบบ รถไฟแบบ อ่าหนักนะครับคือคือใช้งานหนักนะงานอ่ามันใช้งานรถไฟอะไรเงี้ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะจะมาสอนอีกทีหนึ่งอะ โอ้โหอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว ทุกคนใจเย็นนะครับมันมาสอนอีกแล้ว แล้วคือเราจะเล่นยังไงวะอันนี้คือมัน training ก็คือสอนแหละ เราจะเล่นไงวะอยากจะแบบเล่นแบบ sandbox อะ คือแบบจะเอาลำคันไหนก็ได้อย่างเงี้ยทุกคน เนี่ย เราก็เลือกกันนะ ประเด็นคือเราก็ขับไม่ได้ว่ะ อย่างงง นี่ฉันจะขับคันนี้ อ๋อเดี๋ยวนะเลือกเส้นทางใช่ไหม อืม นี่ทุกคนผมอยากจะขับคันนี้ โอ้โห ผมว่ามันให้เราเล่นมันให้เราเล่นแบบอันนี้อะทุกคนมันไม่ได้ปล่อยให้เราเล่นตามที่เราอยากจะเล่นนะ เดี๋ยวไม่ให้ผมไปขับอีกเจ้าคันเมื่อกี้อีกนะ สำรวจ อ่าไหนลองอันนี้ดิ อันนี้ ไอ ซี อี I to meet you Snow and Ice อ่ะลองดูว่าเวอร์ชันนี้ได้ไหม คือผมยังไม่เคยกดดูเวอร์ชันตรงนี้นะ มันอาจจะให้เราเล่นคันสีขาวได้นะทุกคน อ่ะ I to meet you นะครับ ก็คือที่เรียกไอก็คือไอรถไฟมันชื่อไอใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นสีขาวทุกคน เอา มาแล้ววะ นี่กดอะไรไม่ได้เลย อ๋อนี่ อันนี้คือฮอนนะ อ่ะโอเค แม่จะไม่ให้ไปดูตรงนู้นตรงนี้หน่อยเหรอว่าอยู่ตรงไหนบ้าง ประตูเปิดได้ไหมเนี่ย ไหนขอสำรวจหน่อย เราอยู่ในสถานีไหนสักที่นึงนะครับทุกคน อ่ะยังไงก็ได้ขับคันนี้สมใจละ แล้วมันมีบอกไหมว่าเราต้องไปทางไหนบ้างอะ หรือว่าเราต้อง ต้องดูเองใช่ไหมโหลด passenger โอเคครับ ตอนนี้กำลังโหลด passenger อยู่ รอก่อนนะ รอก่อน ประเด็นคือมันยังไม่สอนไง เมื่อกี้มันสอนแบบ โอ้ย สอนแค่นี้อย่าสอนเถอะ เราจะต้องแบบ ต้องมาดูก่อนนะ เพราะว่าผมก็ยังไม่เคยขับเจ้า เจ้าคันนี้เลยนะ อ่าโอเค อ่ะมันต้องค่อยๆนะ จริงๆแล้ว คือนี่คือไม่สอนนะเนี่ย ทุกคน <laughs> ไม่ได้สอนนะเห็นไหม มันสอนแบบ น้อยมากเลยนะครับ ตอนที่เล่นเมื่อกี้ มันสอนคันนี้น้อยมากเลย ต้องแบบทำความเข้าใจเองด้วย มันจะดูงงๆนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าคันนี้ก็เพิ่งเคยนะ ไป ลุยสุดครับ เก้าโลทุกคน ผมก็สุดๆไปแล้วกัน <laughs> โอ้ย กว่าจะมากว่าจะไปได้ คือเหมือนกับว่าเวลาแบบจะเพิ่มกำลัง รถไฟอ่ะ ต้องรอจังหวะทุกคน ต้องรอให้มันพร้อมนะ หกสิบห้ากิโลแล้ว เจ็ดสิบกิโล มึนมากนะครับ ต้องขออภัยด้วยทุกคน เก้าโลก็ไม่ได้ไกลหรอกนะฮะ แบบถ้าเราแบบมาเร็วๆอ่ะ เพราะรถไฟมันไม่จอดไง เข้าใจไหม คือมันไปเรื่อยๆนะครับ มันเหมือนเครื่องบินอ่ะ อ่ะไป เก้าโลครับ ใกล้ๆนี่เอง ผมจะบอกว่ารางรถไฟเนี่ยมันก็มีตัวจับความเร็วอยู่นะ ด้านล่างนะครับ เป็นรถไฟที่วิ่งได้ถึง สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่อยากจะให้ทุกคนได้ดูมากว่า สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันจะเป็นยังไงวะ อ่า แล้วก็แบบว่ากรีนนะครับ กรีนยาวๆครับ กรีน แปดโลละ ถ้ามีรถไฟอยู่ด้านหน้านี่คือบรรลัยเลยนะ ถือว่ารับไวมากทุกคนนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแล้ว เจ็ดกิโลแล้วนะ เราไม่ได้แวะนะครับตรงนี้ จุดหมายปลายทางเราคือตรงนู้นนะครับ ถือว่าเร็วอยู่นะเนี่ย ชอบชอบชอบแบบนิ่งมากทุกคน อยู่อยู่ด้านในเป็นไงบ้าง คือนิ่งอ่ะคือนิ่งมาก ดูสิทุกคนมันก็แบบยกเยกนิดเดียวนะแต่นิ่งมาก โอ้ยสองร้อยแล้วทุกคน สองร้อยบวกบวกแล้วว่ะจะสองร้อยแล้ว มันถึงได้สามร้อยนะคือแบบถ้าตรงเนี้ยร้อยโลอ่ะชิวๆ แต่ร้อยโลนี่น่าจะได้ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าจะถึงไม่ก็แบบ ไม่ชั่วโมงเลยมั้งไม่ถึงชั่วโมงหรอกร้อยโลอะไร ว่าชั่วโมงหนึ่งก็วิ่งตั้งสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ อ่ะเหลือห้าโลนะครับ นิ่งมากทุกคนท่านด้านใน เสียงนี่คือแบบโอ้โหเสียงเสียงสวยไม่ใช่เสียงสวยคือแบบ เสียงแบบเงียบมากนะครับแล้วก็ไวมากด้วย เมื่อกี้กดผิดว่ะ สี่โลนะ เบรก แรงเกิน ไปสามโลแล้ว เบรกระดับหก อีกสามโล อ่าเบรกระดับเจ็ด แรงไปหน่อยว่ะห้าวไปหน่อยห้าวไปหน่อย ว่าห้าวไปหน่อย เธอสองโล อ่ะปล่อยนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ เอาประมาณ power ยี่สิบสองแล้วกันนะเพราะว่าอยู่ด้านหน้าแล้วทุกคน คือเราขับแรงเกินอ่ะเมื่อกี้มันสองร้อยบวกแล้วทุกคน อยากลองสามร้อยดูนะเมื่อกี้มันแรงมากครับอยู่ที่กระจรวดเลยทุกคน ถ้าวิ่งได้อีกสองร้อยกิโลนี่เท่ากับเครื่องบินเลยนะประมาณเครื่องบินวิ่งประมาณห้าร้อยป่ะ เออมันมีประมาณห้าร้อยกิโลเมตรนะครับเครื่องบินพาณิชย์ธรรมดานะอย่างเช่น อ่าแอร์บัสอะไรพวกเนี้ยไอ้สามสองศูนย์อะไรเงี้ยทุกคนก็ราวๆประมาณห้าร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยนี่แหละ คือเพิ่มอีกสองร้อยนี่คือเท่ากับเครื่องบินเลยนะแบบบินอยู่บนอากาศอย่างเงี้ย โหแรงมากนะครับสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคพื้นดินนะทุกคนแบบ ฟิวเลยนะแบบเข้าไปยืนใกล้ๆนี่คือแบบน่าจะมีแบบ ลมน่าจะปัดเราแบบ อันนี้แหละปัดเข้าหน้าคือน่าจะแรงนะครับ คือผมชอบไปกดผิดอ่ะมันก็ไปกด forward กับ reverse หรือว่า อันนี้นะครับ คือถ้าแบบตรง W ใช่ไหมมันก็จะเป็นพวก forward ตัว S ก็จะเป็นการแบบเลื่อนลงมาอย่างเงี้ย แต่ตรงที่แบบว่า total นะครับต้องกดตัว A ตัว D อ่ะคือแบบมันไม่ไม่ชินเอาง่ายๆเลย เบรก ระดับห้านะ คือผมไม่รู้ว่าคีย์ลัดตรงเบรกมันอยู่ตรงไหนนะ โอเค ฮอนอยู่ไหนวะ โอ้ยจอดเป๊ะเลยเป๊ะไหมมันไม่ได้มีบอกนะว่าเป๊ะหรือไม่เป๊ะอะ อ้าวเฮ้ยจะเลยละ Full application ก็คือเบรกแบบสุดสุดติ่งอะ เอาละเปิดประตูกันทุกคน ประตูทางไหนวะ ทางซ้ายใช่ปะ Open อันนี้ขวา โอเคไม่ต้องลุกก็ได้เดี๋ยวผมพาไปดูแบบ เป็นอันนี้แล้วกันอ่ะประตูเปิดละ อ่ะลง passenger นะครับรอ โอ้ยอีกต่อไปคือสิบเก้าโลทุกคนน่าจะแบบไปแบบ สองร้อยอัพได้เลยนะเนี่ย สรุปยังไงวะ ลงเสร็จแล้วเหรอ อ่ะปิดนะครับ โอเคครับด้านหน้าสิบเก้าโลทุกคน เดี๋ยวก่อนปิดคลิปขอแบบจัดเต็มสักหน่อยวะ เอ่อ forward อ่ะมันอยู่ในสถานะ forward ละแล้วก็ บวกกำลังขึ้นไปนะครับ เต็มแม็กไปเลยนี่สุดเลยทุกคนบอกว่าสุด <laughs> ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยสิบเก้าโลแบบชิวๆทุกคน มาดูว่าถึงสามร้อยไหม คือเนี่ยผมแบบใส่สุดตั้งแต่สตาร์ทเลยนะ แต่ตอนสตาร์ทเนี่ยคือมันน่าจะแบบ ค่อยๆนะครับค่อยๆ เอาเฮ้ยมีอยู่คนหนึ่งตรงนี้นะสองคนเมื่อกี้มันหายไปละ แล้วก็มีหัวน่าจะเห็นหัวหนึ่งนะทุกคน อ่านี่ครับ ไปลุยนะครับแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว ทีนี้ไม่มีอะไรจะมาหยุดเราได้ทุกคนเราจะไปกันเรื่อยๆนะครับ เสียงลมทุกคนแบบสุดยอด เสียงมันแบบมันจะกระจรวดเลยนะ สวยมากทุกคน ไปดูว่า สิบเก้าโลอ่ะจะไปถึงสามร้อยไหม แต่ว่าสามร้อยกว่ามันจะไปถึงก็นานอยู่นะแต่ว่าถ้าถ้าไปอย่างนี้เรื่อยๆก็น่าจะไม่นานนะครับ เราก็ดูกันไป คือแบบโอ้โหโคตรดีทุกคน คือก็เป็นเขียวๆนะครับคือเราไปได้เรื่อยๆมันเป็นทางของเราเออ ร้อยห้าสิบแปดร้อยหกสิบแล้วทุกคน นี่นะครับ แต่สองร้อยได้แบบชิวๆ เหลือตั้งเหลือตั้งสิบเจ็ดโลทุกคน อีกประมาณแบบถ้าก็เข้าใกล้ห้าโลอ่ะคือต้อง เข้าใกล้สิบโลดิคือเราต้องลดแล้วนะ ต้องลด speed แล้วเพราะว่ากว่าจะลดถึง speed ได้ก็คือแบบ โอ้โหนานทุกคน โลนึงแบบมันก็แบบแป๊บเดียวนะโลนึงอะ ถ้าแบบมาไวๆอะ เนี่ยเหลือสิบหกเลยไหม สองร้อยละ ผมว่าให้ผมกะคือถ้าจะถึงสามร้อยอะผมว่ามันจะต้อง สี่ห้าสิบโลอะไม่ก็เป็นร้อยโลนะ กว่าจะถึงแบบให้มันทะลุสามร้อยห้าสิบได้นะคือตรงเนี้ยมันใกล้ๆจะถึงแล้วเห็นไหมมันเหลือสิบหกแล้วเห็นปะ แต่ตรงเนี้ยก็ถึงสองร้อยแปดสิบได้อยู่ เพราะอะไรเนี่ยเลยว่าเฮ้ยทำไมแบบสิบกว่าโลทำไมไม่แบบใส่สุดไปเลยใช่ไหมเพราะว่าเวลาใกล้ถึงอะคือมันจะต้องเบรกเนี่ยไม่งั้นมันก็จะแบบจะไปไวนะแล้วก็ความเร็วมันก็จะลดลง อ่า เขาเรียกว่าลดลงไม่ทันนะ มันก็จะเลยสถานีนะ <laughs> นั่นแหละ ครับสองร้อยสี่สิบแล้วทุกคน ไวมากนะครับดูได้จากข้างในนี่คือไวมากๆเลยครับ ดูดิ นี่ไวมากเลยนะทุกคน โอ้ยไวมากทุกคนนะครับ ดูดิ ดูดูแบบของที่อยู่ข้างๆคือแบบมันผ่านไปไวมากเลยนะ อันนี้คือรถไฟความเร็วสูงนะครับที่เราอยากจะนั่งอยากจะขับนะ สิบโลละ สองร้อยแปดสิบน่าจะมาว่ะ ถ้าไปอย่างนี้เรื่อยๆอ่ะคือแบบมันทะลุเลยนะสามร้อยห้าสิบอ่ะมันมันน่าจะทะลุอยู่ คือแบบเกมมันถึงสามร้อยห้าสิบใช่ไหมแต่ว่าผมว่าเครื่องยนต์มันน่าจะไปได้ไกลกว่านั้น อีกสิบโลนะครับ เดี๋ยวต้องลดลงมาหน่อยละเพราะว่า เดี๋ยว <laughs> ไม่ทันนะ อ่ะสองร้อยแปดสิบนะครับเดี๋ยวผมลดลงก่อนแล้วกัน ผ่อนลงหน่อย ไวมากเลยสองร้อยแปดสิบ เบรกระดับสี่ โอเคไวมากนะครับ คือเราเบรกฉุกเฉินแบบตอนมาไวอย่างนี้มันจะเป็นไงเนาะ อ่านี่ค่อยๆผ่อนนะ ความเร็วก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยทุกคน เหลือหก หกโลอะไรไหม คือเราก็จะไปอ่าเรียงความเร็วไปเรื่อยๆอย่างนี้นะจนกว่าจะถึง โอเค แล้วก็ค่อยแบบเพิ่มความเร็วไปนะ ร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ความเร็วอยู่ประมาณนี้ โอ้ยวิ่งแบบ ร้อยเจ็ดสิบสี่คือแบบนิ่งมากเลยนะ บั๊กปะวะ หกโลโอ้ยสิบเก้าโลก็ นั่งไม่ถึงสิบนาทีมั้ง แป๊บๆก็จะถึงแล้ว โอเคครับค่อยๆไป รู้สึกว่าความเร็วมัน คงที่เกิน อ่ะอีกสี่กิโล อ่ะเป็นว่า ถือว่าแบบสมจริงอยู่นะครับสมจริงมากเลยนะความเร็วถือว่าไปยังไม่ถึงสามร้อยวะ ได้ประมาณสองร้อยแปดสิบคือก็ไวมากๆเลยนะ คือถ้าใช้ความเร็วสามร้อยผมว่าต้องมี เกือบร้อยโลได้ถึงจะ แบบแตะแบบสุดๆของมันเลยนะเพราะว่ามันไปไวมากๆนะครับ สิบเก้าโลคือแบบแป๊บๆสองร้อยแปดสิบก็ถึงอีกประมาณสิบโลก็จะถึงแล้วอะคือเราก็ต้องผ่อนไว้ก่อนนะ เพราะเครื่องบินมันมาไวเอ้ยไม่ใช่เครื่องบินเพราะแบบมันมาไวนะครับรถไฟอะ เนี่ยไวมากนะครับ ยี่สิบโลแป๊บเดียวเอง อ่ะมันไม่ไม่ไม่เตือนเลยไหมตอนแรกมันเตือนนะมันจะเป็นสีแดงเพราะว่าใช้ความเร็วเกินมาตรฐานนะ สองจุดเจ็ด สองจุดหก อ่ะเดี๋ยวเบรกหน่อย นี่ครับ มีเบรกแล้วนะ หนึ่งจุดเก้า โอเคครับเบรกระดับสอง อ่ะปล่อย ก็ไปประมาณร้อยนึงอะตอนนี้ ช้าลงเยอะเลยไหมทุกคน นิ่งมากนะครับด้านใน แล้วก็เบามากนะถือว่าเป็นรถไฟที่ สุดยอดจริงๆทุกคน อ่าจะถึงแล้ว อ่า เก้าร้อยเมตร เบรกระดับสี่ น่าอยู่ข้างหน้าได้ไหม เบรกระดับ บี หนึ่ง หนึ่ง บี สิ โอเคมาภารกิจของเราวันนี้ก็ได้ประมาณนี้ก่อนนะ ถึงอีกสถานีแล้วนะครับ จากตรงนู้นนะ จากที่เริ่มต้นนะครับแล้วก็มาอีกเก้าโลก็ถือว่าเราใช้เส้นทางไปประมาณ ยี่สิบกิโลนะสามสิบโลด้วยซ้ำ ยี่สิบน่าจะยี่สิบ สามสิบต้นๆนี่แหละเอออะไรประมาณนั้นแหละ โอเคนี่ครับจอด เออแล้วเออเดี๋ยวก่อนนะมันจะมันจะเทียบยังไงวะเพราะมันมันอยู่ตรงกลางนี่หว่า ใช่ไหมทุกคน แล้วมันให้ไปอีกว่ะ <laughs> ยี่สิบโล จริงๆอ่ะมันไม่ให้เราจอดนะทุกคนมันให้เราวิ่งไปอีกไง โอเคสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวไว้วันนี้ก่อนแล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะเดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันทุกคนสำหรับวันนี้รถไฟคือดีมากนะครับสมจริงที่สุดละ <laughs> โอเคทุกคนนะไปแล้วครับบ๊ายบาย